เราจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคุณสุชาติ ชมกลิ่นในฐานะที่เป็นผอ.การเลือกตั้งของเขต 6 สงขลา
ใช่แล้วค่ะ
ของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีสุชาติ
ครับ สวัสดีครับพี่หมูครับ คุณรพีพันธ์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เฮงครับ
ครับ ครับผมพี่หมู
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คะแนนเราจบแล้วใช่ไหมก็แพ้ถูกไหมฮะ
ก็น่าจะใกล้หมดแล้ว แต่ว่าก็แพ้ ก็คือคะแนนมันก็ได้ตามที่เราต้องการนะเราก็คาดหวังว่า 40,000 คะแนน น่าจะได้ 40,000 คะแนนก็น่าจะเป็นผู้ชนะ แต่วันนี้บังเอิญผู้มาใช้สิทธิ์เยอะมาก
ค่ะ
97,000 นะฮะ
ห้า
เราก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไหมคะ
เราสุภาพบุรุษอยู่แล้วครับ เรายังไงเราก็รู้จักกัน แล้วเรา สงขลาเราแข่งขันก็โดยสุภาพบุรุษกันอยู่แล้วนะไม่มีปัญหาอะไรเลย เรารู้จักกันทั้งหมดอยู่แล้ว อันนี้การเมืองผู้แทนมีแค่คนเดียวอะทำไงได้ครับ มันก็ต้องมีคนอยากเป็นอะ
ก็ต้องมีคนแพ้มีคนชนะ
ถูกไหมฮะ ใช่ฮะนี่คะแนนเนี่ย ตอนพี่ถาวร เป็นครั้งที่แล้วเนี่ยก็ 28,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้คะแนนมัน กลายว่ามันไม่มีคะแนนพรรคอื่นมีคะแนนระหว่างพรรคที่แข่งกันระหว่างพรรคประชาธิปัตย์พลังประชารัฐใช่ไหม
ค่ะ
คะแนนก็มาสองพรรคมันก็กลายว่า 40,000 กว่า 40,000 กว่าก็ถือว่าเยอะนะฮะพี่หมูเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าถ้าคนมาใช้สิทธิ์
ห้า
80,000 หรือ 85,000 40,000 ถ้าเราวางแผนตามคะแนนตามตำบลแล้ว
ครับ
40,000 เราก็น่าจะเป็นผู้ชนะถูกไหม
ห้า
ค่ะมา
ในสะเดาเนี่ยเราชนะพลังประชารัฐชนะอยู่ใช่ไหมครับพี่เฮง
ชนะสะเดาชนะเพราะเป็นบ้านเกิดของผู้สมัครแต่ว่า
ห้า
ชนะไม่เยอะตามที่เราต้องการแค่นั้นเองเพราะว่า
อ๋อชนะไม่เยอะตามที่ต้องการ
นี่ ในเขตอำเภอคลองห้อยโขงซึ่งเป็นของบ้านของผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มีความแข็งแรงในอำเภอนั้น
ค่ะ
แต่นี้เราเองอำเภอนั้นเราก็รู้แล้วเราอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรากลับมาแพ้ไม่เยอะ อันนี้เราแพ้เยอะมันก็ไปกลับมันสวนทางกันหมดนะครับก็
ห้า
อืม
ต้องยอมรับความเป็นจริงนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแค่นี้ก็ต้องขอบคุณคะแนนทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนชาวสงขลาเขต 6ที่ออกมาช่วยกันลงคะแนนก็คะแนนเยอะนะ 40,000 ไม่ใช่น้อยเกือบ 40,000 นะถูกไหม
ค่ะ คุณสุชาติมีบางเรียกว่าคอการเมืองดีกว่าเขาก็มองว่าผลที่ทำให้พลังประชารัฐได้รับความพ่ายแพ้ที่สงขลาครั้งนี้อาจจะมาจากการปราศัยของร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่อย่างไรที่ไปพูดเรื่องของคนมีตังคนไม่มีตังอันนี้คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องไหมคะ
ครับ
เป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่า
คือผมว่าพี่หมูกับคุณรพีพันธ์คือผม ว่าการเลือกตั้งมันจบไปแล้วแล้วเราก็สุภาพบุรุษพอเราไม่พูดดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรเราคิดว่าคะแนนที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันมาตามที่เราต้องการถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าตรงส่วนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ แต่การปราศัยของเกมการเมืองการปราศัยเรา ก็อาจจะมีการเมืองตรงข้ามเขาเอาคำพูดหยิบยกไปใช้เป็นเรื่องของคำพูดได้อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามุมมองของคนที่จะแปลคำพูดนั้นมองในมุมไหนถูกไหมฮะแต่เราเองเนี่ยกับผู้สมัครเนี่ยก็เราพูดอยู่แล้วว่า
อืม ห้า
เราผู้สมัครก็พร้อมทุ่มเททำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอยู่แล้วเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มีประเด็นตรงนั้นนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
คือคะแนนต้องยอมรับว่าคนมาใช้สิทธิ์เยอะเกินคาดหมายฮะนะฮะ
อืมคะแนนของน้องโบ๊ทที่ได้มาเนี่ยเท่าไหร่นะฮะ
ผมก่อนออกมาเนี่ยเหลือประมาณ50กระดานเนี่ยก็มีประมาณ
รวมๆ
38,000 แล้วอ่ะผมว่าอีก50 กระดาน
38,000 นะ
ก็ 40,000 ก็น่าจะได้ประมาณ 40,000 ตามที่ต้องการ
อาจจะได้ถึง 40,000 ได้ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
40,000 นี่เป็นคะแนนที่เราคาดหวังว่าเราจะได้มันเหนือกว่าที่เราคาดหวังหรือน้อยกว่าที่เราคาดนิดไหม
ใช่เพราะว่าเรามองพี่ถาวรตอนนั้นได้ 28,000 ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามองแต่ตอนนั้นมันหลายพรรคการเมืองถูกไหมอันนี้ก็หลายพรรคการเมืองแต่ว่าบังเอิญพรรคการเมืองอื่นไม่ได้แบ่งคะแนนไปเลยไงถูกไหม
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วผมว่าคนใช้สิทธิ์สัก 85,000 ผมคิดอย่างนี้นะฮะ
อืม
85,000 ใน 40,000 พี่หมูก็ชนะแล้วถูกไหมครับ
อ่าฮะ
นี่มันการใช้สิทธิ์มัน 97,000 ถือว่ามันก็เลย
ค่ะ
โอ
แพ้กันต้รงนั้นนะครับ
แล้วตรงนี้มันจะสะท้อนให้เห็นถึงคะแนนนิยมของพลังประชารัฐ
เอาไม่ผมว่ามันเรื่องของ น้องโบ๊ทผู้สมัครเป็นคนใหม่ต้องยอมรับทางการเมืองเขาเป็นน้องใหม่ อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตเขาแต่เขาก็ยังได้คะแนนขนาดที่ถือว่าเขาก็ ขอบคุณชาวสงขลาเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์นะเพราะว่า ผมว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับคะแนน ถ้าเกิดบอกคะแนนนี้คะแนนนิยมมากกว่าเดิมเนี่ยเพราะใครแล้วได้แค่ 19,000 เองคนลงอ่ะ
อืม
เอาถูกไหมพี่หมูคราวที่แล้วพรรคพลังประชารัฐได้ 19,000 เองนะ
อ่าฮะ
คราวนี้ได้ 40,000 นะมากกว่าเดิม2 เท่าหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็ต้องเป็นความพึงพอใจแน่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่า
โดยส่วนตัวคุณสุชาติเองที่มารับหน้าที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งซ่อมครั้งแรกแล้วก็ได้รับผิดชอบพื้นที่สงขลาแต่ว่าได้รับความพ่ายแพ้เนี่ยถือว่าพอใจไหมคะ
ครับ ครับ นะ ถือว่าเรา ทางการเลือกตั้งโดยระบบประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของปกติครับผมว่ามัน เราต้องยอมรับว่า พื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยขับเคี่ยวกันอย่างสนุกอะชาวบ้านชอบอะนะเพราะว่ามันก็สูสีแล้วไม่มีเรื่องมีราวเพราะสุขภาพเราทุกฝ่ายรู้จักกันหมดนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เราไม่ได้มีเรื่องเลยพี่หมูดูสงขลามีหาเสียงชาวบ้านใช้สิทธิ์กันอย่างมีความสุขถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วผมเองก็ต้องย้อนกลับไปผมก็พึงพอใจไหมกับคะแนนต้องยอมรับว่าปี62พลังชนะได้ 19,000 อันนี้ได้
อืม
40,000 มากกว่าเดิมเท่าตัวนะ
อืม
แล้วคนรักมากกว่าเดิมตั้งเท่าตัวนะถูกไหม
ห้า และที่สำคัญก็คือถ้าเทียบกันระหว่างสองเขตก็คือเขต1ชุมพรกับเขต6สงขลาเนี่ยก็แปลว่าการวางกลยุทธ์ของเขต6สงขลาเนี่ย น่าจะโดนแล้วก็น่าจะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย เขาเรียกว่าตรงเป้ามากกว่าถูกไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าผมก็เดินแผนมาดีตั้งแต่วันแรกนะแต่ว่าต้องยอมรับว่า ทาง ที่คู่แข่งขันเนี่ยเขาก็เป็นรองหัวหน้าพรรคนะฮะแล้วก็เขาเองก็มีความพื้นที่ชำนาญในพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมฮะและอย่างหนึ่งเราเองก็
อืม
คือเรารู้จักกันหมดนะครับแต่เราก็แข่งกันโดยหลักประชาธิปไตยแล้วก็เอาเสียงประชาชนเป็นหลักนะฮะ ผมถามพี่หมูว่าตอนนับคะแนนเนี่ยหายใจกันลดต้นคออยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะถูกไหมครับนะ
ถูกถูกอืม
แต่มันก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะฮะน้องใหม่ทางการเมืองน้องโบ๊ทนะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทำ
แต่สะเดาเนี่ยบังเอิญว่าสะเดาเราคาดหวังว่าเราน่าจะชนะ มากกว่านี้หลายเท่าแต่บังเอิญสะเดาเนี่ยเราชนะ ไม่เยอะตามที่เราคาดการณ์กันนั่นเองนะ
อืมอืมครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคหลังจากนี้ก็เป็นพรรคพวกกัน
ครับพี่หมูก็ไม่เป็นไรน้องก็ยังพร้อมเหมือนเดิมฮะ
เพื่อนกันอะไรต่อไปนะฮะอยากจะให้เดี๋ยวให้พี่เฮงขอบ
เหมือนเดิมก็ ยังโทรคุยกันอยู่เลย
คุณพี่น้องชาวสงขลาสักนิดนึงเชิญฮะ
ขอบคุณชาวสงขลา
ครับผมก็กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับในเขตที่6ทุกท่านนะครับที่ออกมาใช้สิทธิ์ ในการลงคะแนนนะครับในการเลือกตั้งวันนี้แล้วก็ทุกคะแนนเสียงที่มีให้กับพรรคพลังประชารัฐมีให้กับน้องโบ๊ทผมต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะแล้วก็ด้วยความสัตย์จริงว่าการแข่งขันในวันนี้เราแข่งขันกันด้วยสุภาพบุรุษความเป็นพี่เป็นน้องกัน ถึงเราแข่งขันกันดูสูสีคู่คี่แต่เราก็มีความเป็นพี่เป็นน้องจบแล้วเราก็ยังโทรคุยกันเหมือนเดิมนะครับในส่วนนี้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณสุชาตินะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ
ท่าน
ค่
พี่หมูครับ
รัฐมนตรี
ะ
สวัสดีครับ
สุชาติ ชมกลิ่นนะฮะหรือว่าพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮงนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
โอ้ได้ประกาศโชว์สปิริต